สวัสดีครับ ผมนายวรวัฒน์ จอมแปง นักศึกษาสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ ครับผมวันนี้ผมจะมาเสนอโครงงานป้ายเปลี่ยนตัวนักกีฬานะครับ โครงงานนี้นะครับเป็นโครงงานที่ใช้ ไอ ซี CPLD นะครับในการควบคุมการทำงานและการแสดงผลนะครับ โครงงานนี้นะครับใช้ ไอ ซี เบอร์ เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ของบริษัท Xilinx นะครับ เพื่อนำมาเปรียบเทียบ และแสดงผลนะครับ ในส่วนของโครงงานนี้นะครับ ประกอบไปด้วย สาม ภาคนะครับ คือนะครับ หนึ่ง ภาคควบคุมนะครับ สอง ภาคไดรฟ์นะครับ สาม ภาคแสดงผลนะครับ อันนี้นะครับเป็นส่วนของวงจรภาคควบคุมนะครับ ในส่วนของภาคควบคุมนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ วงจรสร้างสัญญาณนาฬิกานะครับ โดยใช้คริสตัล สามสิบสองจุดเจ็ดหกแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ เมื่อหาความถี่ได้นะครับ จะได้ความถี่ที่ สอง เฮิรตซ์นะครับ จริงๆแล้วสามารถหารออกมาได้ความถี่มากมายนะครับ แต่ในที่นี้เราจะเลือกใช้ที่ความถี่ที่ สอง เฮิรตซ์นะครับ เพื่อเปลี่ยนสภาวะในการควบคุมนะครับ โดยความถี่ สอง เฮิรตซ์จะส่งไปยังสวิตช์ทั้ง สี่ ตัวนะครับ สวิตช์ทั้ง สี่ ตัวนี้จะทำจะเป็นสวิตช์ที่มีไว้เพื่อเปลี่ยนสภาวะในสภาวะของ เอ่อ บอร์ดแสดงผลนะครับ ส่วนในส่วนของภาคควบคุมก็จะประกอบด้วยอีกวงจรหนึ่งครับ คือในส่วนของสัญญาณคล็อกนะครับ โดยใช้ ไอ ซี ห้าห้าห้า นะครับ ในการสร้างสัญญาณคล็อกนะครับ ส่วนสวิตช์ สี่ ตัวที่เห็นนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ เอ่อ สวิตช์เคลียร์เพื่อเคลียร์ให้เป็นในส่วนของภาคควบคุมให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ส่วนนี้เป็น output นะครับ จะส่งไปยังชุด drive นะครับ คือ output จะเป็น segment A ถึง segment G นะครับ ที่ส่งออกมาจาก เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น เอ่อ output ของ common นะครับ คือ common ในแต่ละหลักของชุดแสดงผลนะครับ ก็จะส่งไปยังชุด drive เหมือนกันนะครับ นี่ในส่วนนี้จะเป็นวงจร drive นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนข้างบนนี้จะเป็น drive เกี่ยวกับ segment A ถึง segment G นะครับ drive เพื่อให้มีกระแสเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนนี้ input จะรับมาจาก ส่วนของภาคควบคุมนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ หนึ่งส่วนตรงนี้นะครับ ชุด drive ในส่วนนี้นะครับ จะสามารถ drive segment ได้หลักเดียวนะครับ ในส่วนนี้จะ drive segment G นะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด เจ็ด ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วน output ของวงจร drive นะครับ segment A ถึง G นะครับ ก็จะส่งไปยัง input ของบอร์ดแสดงผลนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ รับมาจาก output ของวงจรภาคควบคุมนะครับ ส่วนของภาคควบคุมเข้ามานะครับ ก็เช่นกันครับ ในหนึ่งวงจรนี้จะสามารถ drive ได้เพียงหลักเดียวนะครับ ซึ่งจะซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ หลัก ก็จะมีทั้งหมด สี่ วงจรนะครับ สี่ วงจร drive ของ common นะครับ drive common output ของวงจร drive common ครับ ก็จะส่งไปยังบอร์ดแสดงผลนะครับ ในส่วนนี้จะเป็น ส่วนของภาคแสดงผลนะครับ Input ของภาคแสดงผลจะรับมาจาก Output ของชุด drive segment A ถึง segment G นะครับ ส่วนนี้ จะเป็น Input รับมาจากชุด drive ของ Output ของ ชุด drive common นะครับ คือหลักที่ หนึ่ง หลักที่ สอง หลักที่ สาม หลักที่ สี่ นะครับ ส่วนนี้จะเป็นหน้าตาเมื่อ ประกอบ แผ่นป้าย เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเป็นด้านข้างกล่องนะครับ โดยจะแบ่งสวิตช์ นี่จะเป็นสวิตช์เกี่ยวกับการควบคุม นี่จะเป็นสวิตช์ เกี่ยวกับการเคลียร์นะครับ นี่เป็นสวิตช์ เปิดปิดวงจรนะครับ ในการแสดงผลนะครับ นี่เป็น แผ่นป้ายหลังนะครับ รูปภาพแผ่นป้ายหลังนะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นตัวแสดงผลนะครับ แอล อี ดี เซเว่น segment นะครับ โดยใช้ แอล อี ดี มาต่อ เป็น เซเว่น segment นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมไปยัง ชุดของภาคชุด drive นะครับ รูปนี้จะเป็นตำแหน่งอุปกรณ์และลายทองแดง ชุดแสดงผลนะครับ นี่จะเป็นลายทองแดงชุดแสดงผลนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับจะเป็นวงจรควบคุมและ ชุดวงจร drive นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นชุดของ วงจร ควบคุมนะครับ และชุดนี้จะเป็นชุดวงจร drive นะครับ นี่เป็นตำแหน่งอุปกรณ์และลายทองแดงชุดควบคุมและชุดไดรฟ์นะครับ นี่เป็นลายทองแดงของชุดควบคุมและชุดไดรฟ์นะครับ นี่เป็นรูปเกี่ยวกับแรงจ่ายแรงดันให้กับวงจรนะครับแรงจ่ายของวงจรทั้งหมดนะครับ ก็ใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด อนุกรมกันทั้งหมดแปดก้อนนะครับจะได้แรงดันมาทั้งหมดสิบสองโวลต์ครับ วิธีการนำไปใช้งานนะครับ กดสวิตช์ on นะครับเพื่อเปิดการทำงาน ให้กับ แผ่นป้ายนะครับก็จะได้ มาเป็น รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับก็คือ แอล อี ดี เซเว่น segment นะครับหรือชุดแสดงผลก็จะก็จะสว่างขึ้นนะครับ ส่วนนี้จะเป็นการสาธิตการกดสวิตช์นะครับเมื่อกดสวิตช์หนึ่งนะครับ จะทำให้ หลักที่หนึ่ง เลขก็จะนับขึ้นตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับเพื่อให้ได้เลขตามที่เราต้องการนะครับ หลักที่สองก็เช่นกันหลักที่สามที่สี่นะครับก็จะเปลี่ยนไปตามหลักนั้นๆนะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วก็จะได้เลขตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนนี้รูปนี้จะเป็นการกดสวิตช์เคลียร์หนึ่งนะครับคือ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นในรูปนี้ครับก็คือหลักที่หนึ่งก็จะกลายเป็น ค่าเริ่มต้นหรือก็คือค่าศูนย์ค่าศูนย์นั่นเองนะครับจะเป็นเลขศูนย์นะครับ เมื่อเรากดเคลียร์สองเคลียร์สามเคลียร์สี่นะครับ ก็จะเคลียร์ที่สองกดปุ่มสวิตช์เคลียร์สองก็จะเป็นหลักที่สองหลักที่สาม ก็เป็นเคลียร์สามนะครับหลักที่สี่เป็นเคลียร์สี่นะครับ เมื่อกดสวิตช์เคลียร์ทั้งหมดก็จะ แสดงผลลัพธ์คือเป็นกับเป็นค่าเริ่มต้นดังเดิมนะครับก็คือ จะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดสี่หลักนะครับ ของชุดแสดงผลครับผม นี่คือการทำงานแบบ คร่าวๆนะครับ นี่คือรายการวัสดุอุปกรณ์นะครับ ของโครงงานนี้นะครับ เป็นวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้นะครับ สรุปนะครับจากการ ทดลองนะครับสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ เมื่อไปใช้ระยะเวลาประมาณสิบนาทีนะครับจะส่งผลให้ ความสว่างของตัวแสดงผลนะครับสว่างน้อยลงเนื่องจากแบตเตอรี่มีแรงดันลดลงนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับในการแข่งขันที่แท้จริงจะใช้เวลาเพียงไม่นานต่อตลอดการแข่งขันนะครับหรือไม่เกินสิบนาทีนะครับต่อการแข่งขันฟุตบอลหนึ่งนัด นี่คือตารางการทดสอบเอ่อการมองเห็น ว่าระยะทาง ไกลแค่ไหนนะครับ ทดสอบทั้งหมดสามเวลาด้วยกันนะครับคือเวลากลางวันเวลา ตอนเย็นนะครับแล้วก็เวลากลางคืนนะครับ โครงงานนี้นะครับสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ แต่ต้องนำไปปรับปรุงและแก้ไขเพื่อให้สามารถมองเห็นได้ระยะไกลๆและอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศแบบไหนนะครับ โครงงานนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานของ ไอ ซี CPLD นะครับ หรือ ไอ ซี ไอ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ สามารถใช้รูปแบบต่างๆได้นะครับ กิจกรรมประกาศนะครับ ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่สนับสนุนโครงงานนี้ให้เกิดขึ้นและสำเร็จนะครับ ขอบคุณอาจารย์กำธรเรือนฝายกาศนะครับ อาจารย์ประจำวิชาออกแบบวงจรลอจิกนะครับ ที่แนะนำการเขียนโปรแกรมและวงจร และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในห้องนะครับ ที่ให้คำปรึกษาในโครงงานนี้นะครับ อ้างอิงนะครับ หนึ่ง อาจารย์กำธรเรือนฝายกาศนะครับ สอง นะครับ บริษัท Xilink นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซลิง ดอท คอม นะครับ สาม นะครับ เว็บไซต์ของอาจารย์กำธรนะครับ สี่ นะครับ เว็บบอร์ดแผนกอิเล็กทรอนิกส์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่ภาคพายัพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในส่วนนี้จะเป็น source code นะครับ ของโปรแกรมเป็น source code โปรแกรมที่จะมีไว้เขียนโปรแกรมเพื่อจะ burn ลงใน ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ เป็น source code ทั้งหมดนะครับ สามารถใช้งานได้จริงครับผม และนี่จะเป็นตำแหน่งระบุการต่อใช้งาน ออกไปยังภายนอกนะครับของ ไอ ซี เบอร์ ไอ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ หรือตัว CPLD เองครับผม ครับผม ต่อไปไปชมวิธีการใช้งานวิดีโอวิธีการใช้งานครับผม
สวัสดีครับผมนายวรวัฒน์จอมแปงนักศึกษาสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเขตพื้นที่ภาคพายัพจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการใช้งานเกี่ยวกับโครงงานป้ายเปลี่ยนตัวนักกีฬานะครับก่อนอื่นนะครับ เปิดสวิตช์ออนนะครับ เพื่อเปิดการทำงานนะครับ สังเกตนะครับ จะเห็นว่าตัวแสดงผลทั้งสี่หลักจะติดนะครับ โดยจะเป็นเลขศูนย์ทั้งสี่หลักนะครับเริ่มแรกนะครับ กดสวิตช์ที่หนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ ตัวเลขหลักที่หนึ่งจะเปลี่ยนไปนะครับ โดยจะนับขึ้นจากศูนย์ถึงเก้านะครับ แล้วก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับ เมื่อกดสวิตช์ตัวที่สองนะครับ สังเกตนะครับ ตัวเลขหลักที่สองก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อกดสวิตช์ตัวที่สามนะครับ ตัวเลขหลักที่สามก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อกดสวิตช์ที่สี่นะครับ หลักที่สี่ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โดยนับขึ้นเหมือนกันทั้งหมดนะครับ จากศูนย์ถึงเก้านะครับ เมื่อต้องการเคลียร์นะครับ ให้เป็นค่าเริ่มต้นคือเลขศูนย์นะครับ ให้กดเคลียร์หนึ่งนะครับ ของหลักแรกนะครับ สังเกตนะครับ เมื่อกดเคลียร์ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นเลขศูนย์นะครับ คือค่าเริ่มต้นนะครับ เมื่อกดสวิตช์เคลียร์ที่สองนะครับ สังเกตนะครับก็จะกลายเป็นเลขศูนย์นะครับ กดสวิตช์เคลียร์ที่สามนะครับ ครับเป็นเลขศูนย์ครับ สวิตช์เคลียร์ที่สี่นะครับ ครับผม เมื่อกดสวิตช์เคลียร์ทั้งหมดนะครับ ก็จะกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ คือเลขศูนย์ทั้งสี่หลักนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานของป้ายแสดงผลนะครับ เมื่อการใช้ป้ายแสดงผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการปิดสวิตช์นะครับ เพื่อประหยัดพลังงานนะครับหรือแบตเตอรี่ให้กับที่จ่ายให้กับวงจรนะครับ นี่ก็เป็นการใช้งานของป้ายเปลี่ยนตัวนักกีฬานะครับ